และวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในดวงจันทร์ท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยยังหาของไม่ครบเลยนะฮะ ซึ่งก็มีหลายชิ้นเลยท่านผู้ชมของ Artifact นะ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการฟาร์ม Artifact มาท่านผู้ชม คือฟาร์มมาประมาณ 300 คือใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยโคตรนาน <laughs> นานมากกว่าจะหา Artifact เนี่ยไม่ใช่สิ กว่าจะหาเจ้ากูเนี่ยถึง 300ท่านผู้ชม คือมันใช้เวลานานมากเลยนะ เอาเป็นว่าเราเนี่ยมาลองเปิดกันดูสักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม คือมี 3 กล่องเองนะ มาดูสิว่าผมเนี่ยจะได้สัตว์ขี่หรือเปล่า คือก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าผมเนี่ยจะได้หรือเปล่า คืออยากได้สัตว์ขี่มากๆไงท่านผู้ชมเอาเป็นว่ากล่องแรกฮะ กล่องแรก เฮ้ยเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยสัตว์ขี่จะออกไหม ใช่ไหม jetpack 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 โอ้โหกีตาร์ กีตาร์นี่เป็น artifact อะไรนี่ คือผม <laughs> คือมาทำอะไรโอ้ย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 แค่นี้เหรอโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวทำนองเปลี่ยน <laughs> มันไม่ใช่กีตาร์มันเป็นเบสใช่ไหมหรือว่าเป็นกีตาร์วะอ๋อเป็นกีตาร์ท่านผู้ชม โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่แต่ว่ามันทำได้แค่ <laughs> มันทำได้แค่นี้จริงเหรอ โอ้โห my god เฮ้ยเสียงเปลี่ยนด้วยฮะแต่ไม่รู้ว่ากีตาร์นี่ทำอะไรได้นะเนี่ยเราเนี่ยยังเหลืออีก2กล่องฮะซึ่งมาเลยกล่องนี้กล่องนี้เนี่ยให้อะไรกับเรา ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นกีตาร์แล้วนะไม่น่าจะเป็นปืนด้วย แต่ดูรู้สึกว่าน่าจะเป็นเอเลี่ยน <laughs> เป็นอะไรสักอย่างฮะซึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อะไรอีกเนี่ย คือวูปี้ คือเดี๋ยวนะ <laughs> มันเป็นเหมือนเป็นของวางอะท่านผู้ชมพอเราเนี่ยเดินไปเหยียบมันจะมีเสียงเหมือนตดเลยอะ เสียงแบบปูน เสียงเหมือนตดเลยอะแล้วคือตอนนี้เนี่ยผมเหลือกล่องสุดท้ายแล้วไง คือกล่องนี้เนี่ยถ้าไม่ได้สัตว์ขี่นี่คือเศร้าหมองเลยนะท่านผู้ชมกล่องสุดท้ายฮะ ลองดูซิว่าเราเนี่ยจะได้สัตว์ขี่หรือเปล่า สัตว์ขี่ขอร้องอันนี้ไม่เอาปืนนะไม่เอาของซ้ำโอ้โหเหมือนว่า ทำไม <laughs> ทำไมผมถึงได้ปืนมันเป็นของซ้ำอ่ะ แล้วคือผมได้ปืนซ้ำท่านผู้ชม คือผมมีปืน2กระบอกแล้วผมสามารถถือได้เลยไหม2กระบอก <laughs> คือฟาร์มมาตั้งนานโอ้ my god 300ของผมคือตอนนี้เนี่ยได้ของซ้ำมา3ชิ้นเลยท่านผู้ชมมีกีตาร์ด้วย กีตาร์มีอะไรด้วยก็ไม่รู้ฮะซึ่งเศร้ามากไม่ได้สัตว์ขี่เลยและเหมือนว่ามันยังมีอีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ลองไปเลยนะฮะคือจุดเนี่ยมันจะเป็นจุดเขียวๆตรงเนี้ยเห็นไหม Black Screen ท่านผู้ชมตรงจุดนี้แหละมันจะมีคนอยู่คนหนึ่งนะซึ่งคนนี้เนี่ยเขาจะให้ quest กับเรานั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้มาเลยนะ ลองดูสิ นายรู้ไหมว่าอัจฉริยะที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร แน่นอนว่านายเนี่ยไม่รู้นะ แต่นายเนี่ยจะรู้ได้ถ้าเกิดว่านายเนี่ยไปหา Director Cut นั่นเองใน Moon Landing คือเราเนี่ยต้องหา Director Cut ซึ่งหัวข้อเนี่ยมันก็จะมีบอกนะ คือหัวข้อแรกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพนักบินอวกาศหรอ ส่วนหัวข้อที่2เนี่ยเหมือนว่าฉันกำลังจะถูกหลอก <laughs> ส่วนหัวข้อที่ 3 เนี่ยทำไมถึงมีฉากเขียว ซึ่งแน่นอนว่าผมเอาอันแรกแล้วกันนะ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า quest เนี่ยมันเป็นยังไงท่านผู้ชม มาฮะ ผมกำลังจะตามหา อ๋อ มันตามหานี้ได้เลยใช่ไหม คือเขามีวงขึ้นเลยท่านผู้ชม มาลองดูซิว่า เราเนี่ยจะต้องตามหา Director Cut ฮะ ซึ่งอันนี้จะขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ไหม คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Director Cut เนี่ยมันสีอะไรท่านผู้ชม อันนี้มาเป็นชีสฮะ คือผมตามหา Director Cut ซึ่งตรงนี้หรือเปล่า ลองหาตรงนี้ดู เผื่อว่าไอ้เจ้าตากล้องเนี่ยมันทำหายไปท่านผู้ชม แล้วคือชื่อมัน <laughs> อ่านโคตรยากอะ ดูชื่อมันดิ ชื่ออะไรเนี่ย X C B 1 โหอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก อันนี้ยกขึ้นมาฮะ Director Cut เดี๋ยวๆๆมันหน่วง มันหน่วง อันนี้หรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็น Director Cut หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เอ้ย อะไรอะ อันนี้เหมือนจะเป็นดาบ Star Wars ท่านผู้ชม โอ้ ไม่ใช่นะ คืออันนี้เป็นดาบ <laughs> ดาบเลเซอร์ฮะ ส่วนอันนี้อะ อันนี้คืออะไร โอ้ อันนี้ก็เป็นดาบเหมือนกันท่านผู้ชม ผมต้องตามหา Director Cut ให้ได้ คืออันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นสีม่วงฮะ อาจจะใช่นะ คือใช่ไหม เฮ้ย มีความเป็นไปได้ท่านผู้ชมอันนี้ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่อะ อันนี้เป็น New Collection ด้วยท่านผู้ชมยังขุดไม่ได้เลย ส่วนอันนี้อะ อันนี้คืออะไร คือขอ Director Cut ได้ไหม อันนี้อะไรอะ อันนี้ตัวอะไรนี่ เหมือนอ๋อคุกกี้มีตาด้วยเมื่อกี้ เหมือนว่า ผมจะเห็นตาจากคุกกี้ คุกกี้มีตามีปากด้วยท่านผู้ชม คือมันเป็นคุกกี้ที่แปลกดีนะ ส่วนอันนี้อะผมตามหา Director Cut นะฮะ คือไม่แน่ใจว่ามันต้องหานานขนาดไหนท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยก็ยังขุดไม่ได้นะรับ quest มาแล้วด้วย ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นถังถั่วกระป๋อง เอ้ย อันนี้อันใหญ่ หรือว่าจะเป็นอันนี้ มีความเป็นไปได้ไหม อุ้ย อันนี้เป็นสีแบบว่า Galactic ด้วยท่านผู้ชม คือไม่ใช่อะ Moon Rock <laughs> คือ Director Cut อย่าบอกนะว่ามันอาจจะหายากนิดนึงท่านผู้ชม คือมันแค่หาแค่ชิ้นเดียวเองอะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหายากขนาดไหน หรือว่าเราเนี่ยต้องมาขุดตรงนี้ ขุดในหลุมดูสิ มีความเป็นไปได้ไหม อันนี้เป็นสีเขียวฮะ เหมือนว่าจะเป็นเก้าอี้หรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ เป็นเก้าอี้ฮะ มาลองขุดหลุมใหญ่ดู หลุมใหญ่นี่อาจจะมีความเป็นไปได้นะ ขุดหลายๆที่เผื่อว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเจ้า Director Cut เนี่ยมากขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม คือจงขึ้นมาอันนี้คืออะไรนี่ อันนี้คือโอ้โหลูกเบสบอล คือปามันยันดาว <laughs> ปามันยันดวงจันทร์เลยเหรอ หรือว่านักบินอวกาศเนี่ยเอาลูกเบสบอลมาเล่นบนดวงจันทร์นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยผมต้องการ Director Cut ฮะ เพื่อที่จะเอามาให้เจ้าตากล้องเนี่ยแหละ ใช่ไหม อันนี้เป็น Toy Robot โอ้ <laughs> คือตามหา Director Cut เอ้ย หรือว่าจะเป็นอันนี้ท่านผู้ชม มันเป็นสีแบบว่าแปลกๆอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสีม่วงท่านผู้ชม คือมันอาจจะเป็นของ quest ไง Director Cut ได้แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เราเนี่ยกลับมาคุยกับเจ้าอะไร <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้เนี่ย quest เสร็จสิ้นแล้ว คืออันแรก มีอีกไหม มี quest ให้เราอีกหรือเปล่า คือตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะมี quest แล้วนะฮะ คิดว่า อ๋อเขาให้เราเนี่ยเอาของไปขายแล้ว ไม่มี quest แล้วฮะ คือตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าเป็นจุดแคปภาพท่านผู้ชม คือแบบว่าแคปพื้นเขียวไง แคปตรงนี้แล้วก็ไปลบพื้นหลังได้แบบง่ายๆนั่น <laughs> มีธงด้วยไง มีธงด้วยว่าเราเนี่ยเคยมาสัมผัสดวงจันทร์แล้วนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปนะเจ้าตากล้อง ฉันขอเล่นบทเพลงให้นายหนึ่งบทเพลง เป็นยังไง เพราะไหม เอาอีกสักที เป็นยังไง ชอบนะสิ <laughs> คือ Oh my god กีตาร์กูทำได้แค่นี้ เอ้ยเนี่ยมีน้องบอกมาว่าปืนเลเซอร์เนี่ยมันสามารถยิงเอเลี่ยนได้ท่านผู้ชม คือเดี๋ยวนะ มาเยอะมาก เอาไปเลย ยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนอ่ะ เอเลี่ยน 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 อย่าบอกนะว่าผมล็อกจอก่อนล็อกจอ นี่มันยิงเอเลี่ยนไม่ได้ท่านผู้ชม หรือว่า เราเนี่ยสามารถยิงได้แค่คนวะ คือลองไปยิงเขา <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันยิงไม่ได้อะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่ผมหรือเป็นที่ใคร ยิง อย่า เอเลี่ยน คือไม่เห็นยิงโดนเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า เนี่ยเห็นไหม คือผมยิงโดนไหมเนี่ย <laughs> คือผมกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย คือเราได้แบบของที่มันไม่ควรได้อะไม่ใช่อะไร ของแบบว่าของซ้ำมาไงท่านผู้ชมชิ้นหนึ่งคือผมเสียดายมากเลยกับกล่องกล่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยบนดวงจันทร์จะมีตู้เซฟให้เราแล้วท่านผู้ชม คือใครที่กำลังฟาร์มเจ้ากูเนี่ยก็สามารถมาเก็บได้นะ ไม่ต้องบินกลับไปที่โลกฮะ คือมาเก็บบนดวงจันทร์ได้เลย นี่ผมสามารถเก็บของบนดวงจันทร์ได้แล้วตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ Director Cut นี่มันเป็นของขายเหรอ เป็นของ Special ด้วยท่านผู้ชม คือใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ <laughs> ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอะไร Director Cut เนี่ยมันใช้ได้นะ หรือว่ามันเอามาให้เราเนี่ยเอาไปขายท่านผู้ชม ผมคิดว่าเนี่ยมันน่าจะให้เราเนี่ยเอาไปขายนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ